จริงเหรอ โอเคค่ะ สวัสดี 4,900 คนจ้าวู้นี่ค่ะยูจินคะ ยูจินคะ ยูจินคะ ตอนนี้อยู่ไหนอุ้ย เอาทิชชู่เช็ดปากก่อนค่ะเอา เช็ด โอ้ดูเรียกซูแม่บ้านชื่อซูนะเขาก็เรียกเสียงดังอายูจินเรียกซูหน่อย ซู เรียกเลย เรียกแนนแนน เรียกมามิ คัดจมูกเหรอคะ คัดจมูก โอ้นะ นะ <laughs> โอ้คัดจมูกรักแม่ไหม รักไหม เปียกแม่ทำไม เปียกแม่ทำไมอุ๊ บางวันก็เปียกแม่บางวันก็หยิกแม่ ทั้งเปียกทั้งหยิก แม่ไม่ดีตรงไหน แม่ไม่ดีตรงไหน ให้ขึ้นม.1 ก่อนค่อยกิน เข้าใจไหมคะ โอเคไหม เอา 7x แม่มานะ เอา 7x แม่มา นี่เอาไปแล้วทุกคน ดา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  no no เผ็ด เผ็ดทำยังไง เผ็ดทำยังไง เผ็ดทำไง ห่อห่อ ปากจูทำไง โกรธ โกรธทำโอ้เผ็ดเผ็ดไหนเผ็ดทำไงคะ โอ้เผ็ดอย่างนี้นี่เองนะคะสวัสดีทุกคนนะ